รุ่นที่ลูกค้าเลือกนะคะ ก็เป็นรุ่น Rakusho นะคะ ในการใช้งานเตียงนะคะ ก็คือเราจะใช้งานด้วยรีโมทนะคะ จะเป็นหน้าจอบอกองศานะคะ การใช้งานของเขานะคะ ก็จะมีการปรับสูงต่ำนะคะ ปรับเข่า ปรับหลัง แล้วก็ปรับทั้งเข่าทั้งหลังนะคะ วิธีการทำงานของเขานะคะเดี๋ยวหนูจะลองปรับท่านั่งให้ดูนะคะ ก็คือเป็นการกดค้าง ค่ะ แล้วก็ดูตามองศาที่เราต้องการได้เลย หลักการทำงานของเขานะคะ เข่าจะขึ้นก่อน หลังจากนั้นหลังจะขึ้นตาม เพื่อป้องกันการถลายตัวของผู้ป่วยนะคะ เมื่อองศาขึ้นได้ในระยะหนึ่งจะมีเสียงติ๊ดๆก็คือเพื่อเป็นการเฝ้าระวังว่าอาจจะมีการวางสิ่งของไว้ด้านล่าง หรืออาจจะมีเด็กหรืออาจจะมีสัตว์นะคะ ก็คือไว้เป็นเสียงเฝ้าระวัง ก็มีองศาให้เราดูค่ะ มีการ memory นะคะ สมมุติว่าในกรณีนี้เป็นองศาที่คุณแม่ชอบ ในกรณีแบบนี้เราจะมี memory นะคะ สามารถ mem ได้2ท่าเป็นเลข1กับเลข2นะคะ ให้กดปุ่มฟันเฟืองทางด้านหลังตรงนี้นะคะ กด1ที หลังจากนั้นไฟจะขึ้นนะคะ ให้กดที่เลข1ครั้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นองศาจะค่อยๆรันนะคะ มันจะจดจำท่าองศาก่อนค่ะ พอหลังจากนี้พอมันดับนะคะ ก็ให้กดที่ฟันเฟืองอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นเดี๋ยวเราลองมาปรับท่าอื่นกันนะคะ สมมติหนูปรับ เข่าท่าอื่น เราปรับองศาอื่นไว้แล้วค่ะ หลังจากนั้นคุณแม่แบบอยากกลับมาท่าเดิมที่แบบนั่งสบาย ให้กดที่เลข1ที่เราเมมเอาไว้ได้เลยค่ะ หลังกับเข่าจะกลับมาเป็นที่องศาเดิมที่คุณแม่ชอบนะคะ ก็คือสามารถเมมได้2ท่านะคะ ตัวนี้ปรับต่ำได้ถึง 21 เซนนับจากพื้นถึงคานเตียงนะคะ ในระหว่างกลางคืนเวลาที่ใช้งานนะคะ แนะนำให้ปรับต่ำเข้าไว้เลย แต่ว่าลุกออกจากเตียงเองอะค่ะ มันเป็นความสูงที่เป็นความปลอดภัย ในส่วนของหัวเตียงท้ายเตียงถอดได้นะคะ มันจะมีแค่สลักคล้องลงไปนะคะ มาดูใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจะมีเป็นตัวคล้องตรงนี้นะคะ ก็คือแค่ดึงขึ้น ดึงขึ้นง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ เช่นแบบอาจจะมีการตัดเล็บเท้า การเช็ดเท้า การทำหัตถการต่างๆนะคะ ในข้อห้ามของการใช้งานนะคะ เวลาที่ปรับเข่าห้ามนั่ง ตรงจุดมอเตอร์เข่านะคะ ตรงมอเตอร์หัวเข่าจะเป็นจุดที่ sensitive ที่สุด ก่อนที่จะนั่งเตียง หรือก่อนที่จะแบบมีการป้อนข้าวบนเตียงค่ะ ให้ปรับเข่าในท่านี้ก่อน ถ้าจำเป็นต้องนั่งจริงๆนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ผู้ป่วยจะขึ้นจากเตียงอะค่ะ แบบคือจะขึ้นมาบนเตียงอะค่ะ ให้ปรับเข่าก่อน แต่สามารถปรับหลังขึ้นได้ เพื่อเป็นการที่ผู้ป่วยจะได้ไม่ต้องแบบเกร็งหลังในการลงเตียง ก็คือเป็นตัวหลังที่ช่วย save แล้วค่อยๆปรับหลังลงไป อันนี้ก็เป็นการช่วยนะคะ ทั้งขึ้นทั้งลงสามารถใช้ตัวหลังเนี่ยทำให้เขาไม่ต้องออกแรงเยอะในส่วนของหลังนะคะ ในส่วนของการดูแลทำความสะอาดเตียงนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะแบบทำความสะอาดสักเดือนละครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือยกที่นอนลมออก แนะนำว่าใช้ทิชชู่เปียกค่ะ หรือว่าเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ฉีดที่ผ้านะคะ และใช้ทำความสะอาด ไม่ให้ฉีดแบบลงแบบนี้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นไฟฟ้า มันยังมีความเป็นอะไร เป็นน็อต ถึงทุกอย่างจะกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราป้องกันไว้หน่อยดีกว่า มันก็จะเป็นการยืดอายุการใช้งานไปอีกนะคะ